เมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ อยู่ที่เฮือนอีสานโบราณนะครับ ท่านผู้ชม สวย ดู ด้านในนะครับ อันนี้เป็น ด้านในคือพระธาตุนะครับ พระธาตุใหญ่นะครับธาตุใหญ่ เรามาดูตรงนี้ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเมือง
พระธาตุเก่า
เป็นเมืองเรียกว่าพระธาตุยาคูนะครับ นี่แหละครับพระธาตุยาคูนะครับ อยู่ที่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีครับ
สิน
ลุงพงมาแล้วนะครับ วันนี้ลุงพงมาแล้วพามาเที่ยว พระธาตุยาคูนะครับ อยู่ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราพากันเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับ นี่ มาละเด้อ เมืองฟ้าแดดนะครับ นี่ เมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ อยู่ที่อำเภอ กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ธงสวยงามมาก นู่นครับ ด้านหน้าเราก็คือ พระธาตุยาคูนะครับ ท่านผู้ชม สวยงามมากๆนะครับ ด้านในก็จะมีธุงนะครับ ประดับเยอะแยะเลยนะครับ ธุงหลากหลายสีสันนะครับ สวยงาม แล้วก็จะมีเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ แต่ละอำเภอ ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ นี่ ธุงที่เขาประดับสวยๆ พระธาตุยาคูนี่ก็จะ เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ธาตุใหญ่นะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับธุงสวยๆครับ ด้านในก็จะเป็นบ้านโบราณนะครับ ท่านผู้ชม เฮือนครับ เขาเรียกว่าเฮือนเมืองกาฬสินธุ์ เฮือน นั้นเฮือนนี้นะครับ เป็นแต่ละอำเภอ นี่เฮือนอีสานโบราณนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เฮือนอีสานโบราณเมืองฟ้าแดดสงยาง ครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูเฮือนก่อนนะครับ นี่ เราจะไปดูเฮือนโบราณ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเฮือนโบราณ นะครับ เฮือนโบราณก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เฮือนเมืองกาฬสินธุ์ นะครับนนก็ประดับลงแล้วด้านในบางเฮือนก็จะเป็นร้านค้านะครับท่านผู้ชม เป็นร้านค้านี่สวยงามมาก นี่ อันนี้ก็จะมี ชิงช้า นี่ดูนะครับ ชิงช้า นี่เห็นไหมครับ ไปดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนห้วยเม็ก นี่ครับ นี่ครับ มีชิงช้า นี่เราไปดูเฮือนหลังนี้นะครับที่มีธุงสีฟ้าอยู่เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเฮือนสมเด็จ มีร้านค้าอยู่นะครับเฮือนสมเด็จ นี่เป็นเฮือนสมเด็จ นี่ เป็นเฮือนโบราณ จะเดินอ้อมไปทางนี้นะครับ เฮือนไทยย้อกุดจิกท่าคันโท นะครับด้านหน้าก็จะมีทุง นะครับ เฮือนฟ้าแดดของชัย นะครับเป็นเฮือนโบราณ โอ้อันนี้มีข้องใหญ่ด้วยครับ เมืองเกษตรปลอดภัย เฮือนไทยลาว อำเภอร่องคำนะครับ นี่ มีอำเภอนาคู อำเภอสามชัย นะครับ อำเภอคำม่วงครับ เฮือนไทยนาคูนะครับอันนี้ นาคูก็จะเป็นภูไทย นี่ อันนี้เฮือนอำเภอนามน ครับ นี่เราจะไปด้านในต่อ นี่ ด้านในก็จะขายธุง ไปดูธงสวยๆ นี่ อันนี้ขายธง นี่พับกัน สดๆเลยครับนี่ กี่บาทครับแบบนี้
100 เดียวค่ะ
100โอ้สีสวยมาก สีม่วงสีชมพู ครับ ไอ้ถุง สวยๆ สวยทุกสี ร้อยเดียวร้อยเดียว มีแต่ธงแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่อันเล็ก อันเล็กกี่บาทครับนี่3 อัน 50โอ้3 อัน 50นะครับ อันละ20 บาท นี่ ก็มีผ้าด้วยผ้า อันนี้เป็นผ้าสบาย ภูไทย มีผ้าถุง นี่ธงสวยๆดู ไปดูนักกรซื้อ นักกรเอาอันเล็กเหรอ ทำไมไม่เอาอันใหญ่ด้วยแล้วก็เอาเล็กไปประกบข้าง เอาอันใหญ่ไว้กลาง
มันนิดเดียวเองครับ
3 อัน 50
3 อัน 50
สีแดงสี เขียวสีม่วงสีชมพูสวยมาก มีสีสันเดี๋ยวเราไปชมพระธาตุกันนะครับคันนี้ นี่ธงสวยมากเลย นะครับเดี๋ยวเราไปชมพระธาตุนะครับนี่พระธาตุใหญ่ ธาตุใหญ่นะครับ พระธาตุยาคู เดี๋ยวเราไปชม มีที่เสี่ยงโชคด้วย นะครับมี ขายลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง มีรางวัลที่หนึ่งไหมครับ <laughs> ครับผม นี่ครับ นี่ ด้านในนะครับอันนี้เป็น ด้านในพระธาตุยาคูบูชาพระธาตุยาคูนะครับมีคาถาด้วย นะครับมี คาถาบูชาพระธาตุยาคู ครับ นี่เป็นของใหญ่ นะครับ ของใหญ่ นี่ครับคือพระธาตุนะครับ พระธาตุใหญ่นะครับธาตุใหญ่พระธาตุนะ พระธาตุยาคูอยู่ที่ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ให้ดู สวยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าคืออะไร นี่ นะครับ เรามาดูตรงนี้ อันนี้ก็ เป็นคาถาพระอุปคุตนะครับนี่พระอุปคุตนะครับ แล้วก็มีคาถาบูชา พระธาตุยาคูด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาชมองค์พระธาตุนะครับทีนี้ ให้เห็นบรรยากาศที่บริเวณพระธาตุยาคูนะครับ เรามาชมองค์พระธาตุกันนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เป็นหินนะครับ เป็นหินโบราณ นะครับ นี่ครับ องค์พระธาตุยาคูนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขาเรียกว่าเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ นี่พระธาตุนี้เรียกว่าพระธาตุยาคูนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับที่ บ่งบอกถึงว่าเป็นเมืองโบราณ มัน ก็จะมีเนี่ยนะครับที่เห็นไหมครับ ตามบริเวณเนี่ยก็จะมีที่ก่อสร้างเป็นอิฐเป็นเจดีย์โบราณนะครับ เยอะแยะเลย นะ นี่ เมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูป้ายนี้นะครับ เขียนว่าอย่างไร นี่ อันนี้ก็จะเป็น บูชาพระธาตุยาคูนะครับ นี่เห็นนะครับ นี่แหละครับ พระธาตุยาคูนะครับ อยู่ที่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ลุงพงษ์ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยว ก็เลยนำภาพและบรรยากาศสวยๆ มาให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกัน ขอบคุณมากๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ลุงพงษ์มาแล้วด้วยนะครับ